ดิไอคอนนะครับมันมีข่าวมามีแถลงการของบุคคลที่อ้างตัวเป็นเป็นพวกเดียวกับผู้ต้องหาคดีดิไอคอน มีแถลงการในลักษณะ เหมือนข่มขู่ชักจูงโน้มน้าวให้ผู้เสียหายไปถอนแจ้งความถอนคำร้องทุกข์หากไม่ถอนจะต้องติดคุกติดตารางนะอะไรต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวให้ผมกลับไปกรุงเทพก่อนนะผมดูแล้วว่าจะช่วยเหลือผู้เสียหายเหล่านี้อย่างไรที่โดนข่มขู่คุกคามนะมันมีเอกสารมันมีไลน์เลยส่งมาให้ผมนะ นะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหายคดีดิไอคอนนะครับ ไม่ต้องไปถอนแจ้งความนะครับไม่ต้องไปถอนคำร้องทุกข์ครับ ไม่มีใครที่จะมาดำเนินคดีกับท่านข้อหาแจ้งความเท็จได้นะครับเขาบอกจะไปแจ้งความแม่ข่าย สองพัน คนที่ปลอมตัวเป็นผู้เสียหายอะไรต่างไม่ต้องกลัว นะนะตัดคลิปพี่เดไปเลยไม่ต้องกลัวครับ นะถ้าเราแจ้งถ้าเขาแจ้งความเรา สองพัน คดีนะ นะท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ นะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการฟ้องกลับเขาได้ถ้าสมมติเขามากลั่นแกล้งท่านนะสมมตินะเป็นเรื่องสมมตินะท่านก็มีสิทธิ์ของท่านครับ อย่ากลัวครับตอนนี้สถานการณ์บริษัทดิไอคอนเนี่ยไม่รอดอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะใช้ทนายกี่คนอะไรต่างคดีความนะผมเท่าที่ผมคุยตำรวจนะยากครับโอกาสรอดยาก นะครับยากยากนะครับนะแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแปดตุลาวันยี่สิบแปดตุลานี่ก็วันเกิดผมนะนะครับเห็นได้ข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาก็คือว่าเขาจะนำสำนวนทั้งหมดไปส่งให้กับ ดี เอส ไอ วันนี้วันนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ เอาสำนวนทั้งหมดส่งให้ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ ก็จะไปแจ้งข้อหาเรื่องฟอกเงิน อะไรต่างๆต่อไปนะครับข้อหาก็จะหนักมากขึ้นมากขึ้นครับ นะคดีดิไอคอนนะครับเท่าที่ผมทราบพยานหลักฐานแน่นโอกาสหลุดคดีมีน้อยมาก ไม่ว่าทนายจะเก่งนะแถลงข่าวทุกวันออกสื่อทุกวันรับออเดอร์ทุกวัน นะครับโอกาสรอดยากครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับแล้วก็ผู้ต้องหาเหล่านี้โอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากครับเห็นในข่าวที่นี้เขาจะประกันตัวแต่ที่แหล่งข่าวที่ผมทราบมาเป็นเรื่องยาก แล้วก็โดยประสบการณ์ผมที่เคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มานะคดีประเภทนี้สร้างความเสียหายในวงกว้าง ทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำมีการตั้งบริษัทมีวางแผนการตลาด มีการหลอกเอาคนมานั่งฟังหลังจากนั้นมีคนไปหลอกลวงเปิดบินนะเท่าที่แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเล่าให้ฟังยาก นะครับ ผมเองเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มานะติดคุกหมดนะ เป็นแสนปียกเว้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องจริงเลยอ่ะอันนั้นหลุดที่ผมทำมาติดคุกกันเป็นแสนปีนะ เป็นทนายจำเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นยากเพราะฉะนั้นเออแม่ข่ายต่างๆนะครับใครที่ยังไม่แจ้งความไปแจ้งความเลยครับ ถ้าท่านไปแจ้งความแล้วโอกาสที่ท่านจะตกเป็นผู้ต้องหาไม่มีครับ นะผู้ต้องหาชุดแรกสิบแปดคนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ นะส่ง ดี เอส ไอ นะครับข้อหาก็เพิ่มขึ้น ติดคุกยาว นะครับ โอกาสที่จะออกมานี่แทบจะน้อยครับ ถึงแม้ทนายเขาก็บอกว่าวันนี้บอสพอออเดอร์หนึ่งออเดอร์สองออเดอร์สามออเดอร์สี่นะครับช่วยอะไรไม่ได้ครับ การแจ้งความคนที่ตบทรัพย์มันคนละคดีกันนะครับ แจ้งความ นางกอไก่ตบทรัพย์ สิบล้านแจ้งความสมมุติว่าจะแจ้งความทนายตั้มสมมุตินะก็คนละคดีไม่ได้เกี่ยวอะไรจะทำให้คดีหลุดเลยเพียงแต่ว่า มันทำให้ความสนใจของสื่อมวลชนจากเดิมสนใจว่า เอ่อบอสพอจะติดคุกจะอะไรยังไงก็ไม่สนใจอ่ะนี่กอไก่ไปตบทรัพย์ สอเสือตบทรัพย์ ทนายตอเต่าถูกกล่าวหาตบทรัพย์ มันก็แค่เบี่ยงเบนมีเทวดาเป็นลูกกอกก็สีสันคนละคดีนะการที่ทนายความของผู้ต้องหาไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ตบทรัพย์ไม่ได้มีผลต่อคดีเลยนะครับ นะไม่มีผลนะครับการตบ การตบทรัพย์เนี่ยมีข่าวตบทรัพย์เยอะๆเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าผู้ต้องหา แสดงว่าผู้ต้องหาเนี่ยเดียข้อเนี่ยบอสพอเนี่ยเป็นคนสีเทาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนสีเทาสมมุตินะ มีคนมาตบทรัพย์เราต้องจ่ายไหม เราต้องกลัวไหมแล้วทำไมมีคนตบทรัพย์เยอะเราไปทำไมใครๆก็จะมาตบทรัพย์เราแสดงว่าบอสพอเป็นคนสีเทาหรือเปล่าสังคมตั้งคำถาม ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาเนี่ย ใครจะมาตบทรัพย์ นะเราก็ไม่จ่ายไม่เห็นจำเป็นต้องไปคุยเขาเลยไม่ต้องไปอัดสงอัดเสียง นะการที่มีการอัดเสียงเนี่ยถูกสังคมถูกตำรวจตั้งคำถามว่าเพราะเราสีเทาหรือเปล่า นะครับนะเราสีเทาหรือเปล่าถ้าเราไม่สีเทาในสอเสือจะมาเก็บอะไรขอเดือนละแสนเอาไปจ่ายให้เทวดาเอาไปจ่ายให้ลูกกอกอะไรต่างๆนะทนายตั้มถูกกล่าวหาไปเรียกห้าลงห้าล้านถ้าเรา เราไม่สีเทาเราจะไปคุยกับเขาทำไม นะครับนะท่านเนี่ยเนี่ยที่ฟังรายการทุกคนเนี่ยประกอบอาชีพสุจริตจะมีใครมาตบทรัพย์เราไม่มีหรอกครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีข่าวตบทรัพย์เยอะเนี่ยตำรวจ ดี เอส ไอ ก็เอารวมไว้ในสำนวน ว่าคนนี้ก็ตบทรัพย์คนนี้ก็ตบทรัพย์ตบทรัพย์ตบทรัพย์เต็มไปหมดเลยแสดงว่าอะไรครับ เราสีเทาหรือเปล่าหรือเรารู้อยู่แก่ใจหรือเปล่า นะว่าการทำธุรกิจของดิไอคอนนั้นมันหมิ่นเหม่ผิดกฎหมายฉ้อโกงประชาชนเน้นการหาเครือข่าย นะครับเน้นการหาคนหา downline มากกว่าเน้นการขายสินค้าหรือเปล่ามันผมว่านะ มันเป็นพยานหลักฐานอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราอย่า อย่าสับสนนะเวลาเราดูข่าวเนี่ยผมดูข่าวทนายความของผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้ก็ตบทรัพย์คนนี้ตบทรัพย์ผมว่านั่นแสดงให้เห็นว่า ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสีเทาหรือไม่ นะนะครับนะตำรวจเข้าไปอยู่ในสำนวนหมดนะครับ และไม่ใช่ว่าอ่าพอไปดำเนินคดีจับกุมนางสาวกอไก่จับทนายตั้มสมมตินะอืมนะจับนายสอเสือจับเทวดาจับอะไรไม่มีผลต่อคดีนะครับ นะพยานหลักฐานของเอ่อคดีเดียไอคอนในแน่นปึ๊ก อย่าไปหลงเชื่อพวกที่เดินสายออกทีวีแสดงความคิดเห็นเอ่อดิไอคอนหลุดนะ <coughs> เข้าไปว่าความเนี่ย <coughs> หลุดยาก ผมได้มีโอกาสคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจหลุดยากครับ นะครับแล้วเขายึดทรัพย์อายัดทรัพย์หมดกว่าคดีจะจบสิ้นในศาลชั้นต้นประมาณห้าปีเจ็ดปีก็จบแล้วมันเจ๊งไปแล้วไม่มีอะไรเหลือไม่ต้องคิดจะฟื้นคืนชีพเลยมันยาก นะยากมาก โอ้บางคนบอกเดี๋ยวพอย้ายไป ดี เอส ไอ เนี่ยเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ไม่มีแล้วครับเรื่องมันใหญ่โตและอย่างคดีดิไอคอนเนี่ยมันมากบข่าวการเมืองรัฐบาลนี่ชอบเลย นะดูในขนาดนายกแพทองธารภูมิธรรมซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเรียกผบตร ดี เอส ไอ ปปง ไปยืนแถลงข่าวเลยเพราะมันเป็นผลงานและอย่างคนจะเห็นเลยว่ารัฐบาลนี่ดีเก่ง นะหยุดด่ารัฐบาลหมดผมยังหยุดด่ารัฐบาลไปเลยเพราะข่าวนี้เพราะข่าวนี้มันช่วยได้มีประโยชน์รัฐบาลรัฐบาลต้องสร้างผลงาน ใครจะไปวิ่งเต้นแพทองธารวิ่งเต้นภูมิธรรมวิ่งเต้นตำรวจไอไออัยการผมว่ายากคดีนี้ เพราะถือว่าเป็นเป็นเป็นผลเป็นเป็นผลงานรัฐบาลรัฐบาลก็คนก็มาคุยแต่เรื่องดิไอคอนคุยกับเรื่องทนายตั้ม คุยกับเรื่องเมียของบิ๊กตำรวจ นะครับเรื่องเอ่อก็ลืมเรื่องของรัฐบาลไปเลยบริหารประเทศชาติเอ่อไม่ประสบความสำเร็จคนยากจนไม่มีเงินแจก หนึ่งหมื่น บาทแจกไปแล้ว หนึ่งหมื่น ก็ไม่มีพายุเลยพายุพายุอะไรไม่มีเลยนะครับบอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจก็เงียบน้ำท่วมก็ลำบากหากินก็ลำบากเงียบการท่องเที่ยวก็ไม่ดีเศรษฐกิจย่ำแย่ นะอัตราการเจริญเติบโตก็น้อยคนลืมไม่มีใครด่ารัฐบาลในปกติเนี่ยผมจะนั่งวิจารณ์รัฐบาลอย่างนี้ก็ ไม่มีครับรัฐบาลชอบก็ข่าวนี้ก็ยิ่งยิ่งดังเท่าไหร่ก็กลบข่าวรัฐบาลความล้มเหลวในการบริหารประเทศเพราะนั้นคดีนี้ผมบอกเลยว่าหลุดยาก นะใครโดนข่มขู่หรืออะไรต่างๆนะแจ้งมาที่พี่เดก็ได้ ยินดีให้คำแนะนำ <coughs> เดี๋ยวผมกลับไปประเทศไทยแล้วผมจะจัดการเรื่องการข่มขู่พยานยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ นะครับนะจะข่มขู่ให้คนนั้นคนนี้ไปถอนแจ้งความไม่ต้องไปถอนนะครับไม่ต้องกลัวครับเป็นแม่ข่ายก็แจ้งความได้ วิธีการแจ้งความก็คือนะสมมุติว่าเราโดนหลอกตอนแรกเราก็บอกไปหลังจากนั้น เราก็ไปหลอกคนอื่นเพราะอะไรเพราะหลงเชื่อว่าสิ่งที่โดนหลอกมาเป็นเรื่องจริง นะถ้าเราสำคัญผิดเนี่ยก็ขาดเจตนาไม่มีอะไร นะครับเราก็แจ้งความไปตามข้อเท็จจริงไม่ต้องกลัวนะก็ฝากไว้ <coughs> พี่เดก็เล่าให้ฟังนะครับนี่ก็คือดีของดิไอคอนก็คงคืบหน้า นะครับนะไม่ต้องห่วงครับ ใครจะมาวิ่งเต้นอะไรบอกนะครับ แต่ไม่มีหรอกครับยาก นะครับนะเต็มที่เลยก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ <coughs> อืมจุกรู อืมนะครับนะก็เล่าให้ฟังนะอืม อืมมี อืมสบายๆนะครับพี่เดก็มานั่งเล่าให้ความรู้ต่างๆกันนะครับอืมใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็ยังสอบถามปัญหาข้อกฎหมายได้ คดีความไม่คืบหน้าถูกข่มเหงถูกรังแกอะไรต่างๆนะครับก็นะเอ่อพี่เดก็ยอมยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่าน นะครับก็ย้ำนะครับทนายดังๆอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็ยังมีประโยชน์นะ ถึงแม้จะโดนโจมตีช่วงนี้เช่นสายไหมต้องรอดเอกสายไหม โดนกล่าวหาว่าเอาพยานเท็จ ไปหลอกตำรวจ <coughs> อะไรต่างๆสายไหมต้องรอดเขาก็ออกมาขอโทษแล้วมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ นะครับเรื่องพยานเท็จเรื่องอะไรต่างๆนะ แต่ถ้าเจตนาก็ติดคุกนะเอกสายไหมนะไม่มีใครเข้าข้างเอกสายไหมแล้วถึงแม้ผมจะรู้จักเขาผมก็ไม่ได้ เอ่อเอ่อจะไปช่วยเหลืออะไรเขาไม่มีนะนะครับนะเอกสายไหมก็เอ่อ เอาพยานไปพบตำรวจและต่อมากลายเป็นพยานเท็จมันก็เป็นเรื่องของพยานจะเป็นเรื่องเอกสายไหมไหมก็ต้องดูว่าเอกสายไหมรู้ไหมพยานเท็จ ถ้ารู้พยานเท็จแล้วเอาไปโกหกตำรวจเพื่อหวังแสงอันนั้นก็ติดคุก ก็ต้องไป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 ตรวจสอบกันต่อไป แต่แต่ผมเชื่อนะครับ กันจอมพลังเอกสายไหมนะทุกๆคนนะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ ก็มีส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับมีแต่ว่ามันเกิดความผิดพลาดก็ต้องยอมรับหรือถ้าเจตนาจะไปตบทรัพย์เขาไปแจ้งความเท็จ ก็ต้องติดคุกติดตารางไป ผมไม่เคยมาโอบอุ้มทนายตั้มหรือว่าเอกสายไหมก็แล้วแต่พยานหลักฐานถ้าตั้มไปตบทรัพย์ก็ตั้มก็ติดคุกไปก็แค่นั้นแหละ พี่เดก็ทำได้ก็คือเอาข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรในฐานะคนรู้จักกันเอกสายไหมก็รู้จักกันเพื่อนฝูงกันทั้งนั้น กันจอมพลังทุกคนเนี่ย อินฟลูเอนเซอร์นะครับมีส่วนช่วยเหลือสังคมมีส่วนในการทำให้คดีมันดัง พอดังแล้วก็ตำรวจก็สนใจมากขึ้นหน่วยงานราชการก็สนใจ ต้นอ้องต้นอ้อนะทุกคนใครมีแผลก็ว่ากันไปแล้วแต่เวรกรรมของแต่ละคน นะส่วนพี่เดไม่มีนะครับ มีแผลอย่างเดียวก็คือเรื่องเป็นคนขี้เมานั่นเองนอกนั้นไม่มีอะไรไม่มีการประเภทตบทรัพย์ตบอะไรต่างๆนะผมไม่ชอบตบทรัพย์นะ ชอบจะกินไวน์อย่างเดียว นะ นะครับใครจะพาดพิงถึงผมอะไรก็ตามสบายครับ เอาที่ตามสบายเลยนะครับก็ฝากนะครับการติดตามข่าวก็ มีสติ ฟังความให้รอบด้าน นะครับฟังให้รอบด้าน อะไรมันเกิดขึ้นบ้างนะแล้วก็จำไว้เลยนะ ไม่มีใครเข้าไปอุ้มทนายตั้ม ไม่มีหรอกครับนะนะทนายดังๆไม่มีใครกล้าไปอุ้มหรอกอุ้มได้ไงล่ะแกโดนคดีทัวร์ลงขนาดนี้ไม่มีแล้ว ทนายตั้มเขาก็ต้องเตรียมหลักฐานเตรียมพยานหลักฐานไว้สู้คดีเขา นะ